อาอิ๋งสวัสดีจ้า วันนี้มาชิมฝีมือ มาดูฝีมือการผัดซีอิ๊วของอาอิ๋งนะคะ แซ่บๆจ้าวันนี้จ้า เมนูง่ายๆทำสบายๆนะคะ วันนี้จะทำหนึ่งจานใหญ่ๆนะคะ แบบอร่อยๆเลยจ้า มาดูสูตรมาดูวิธีการทำของอาอิ๋งเลยนะคะ แบบง่ายๆจ้า ใครๆก็ทำกินได้นะคะ ค่ะ คะน้าหนึ่งต้นนะคะ วันนี้ค่ะ เพราะว่าต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็มาหั่นคะน้ากันนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่จ้า ได้แล้วค่ะ หั่นผักคะน้าแล้วนะคะ แล้วก็มีผักชีไทยต้นหอม ขึ้นช่ายค่ะ เพราะว่าเรามีในสวนเราอยากกินนะคะ เป็นยาค่ะ ใส่ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้จ้า วันนี้เราก็มีเนื้อหมูนะคะ เราหั่นแบบใหม่ๆสดๆเลยนะคะ มาดูวิธีการหมักหมูของอาอิ๋งนะคะ วันนี้เราหมักหมูแบบกระทันหันเลยนะคะ คือนึกอยากกินแล้วก็หมักได้ค่ะ นุ่มเหมือนกันจ้า เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาหมักหมูกันเลยนะคะ มีใส่แป้งมันนะคะ แป้งมันทำให้นุ่มจ้า แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ ต่อด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เพิ่มความนุ่มความนัวนะคะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ผงชูรสค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามใจชอบค่ะ น้ำมันหมูนิดหน่อยนะคะ น้ำมันพืชค่ะ ใส่นิดหน่อย เวลาเราไปผัดจะได้ไม่ต้องติดกระทะนะคะ คลุกเคล้าเข้าหากันค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีก็ได้ค่ะ หรือว่าผัดเลยได้ ต่อด้วยเส้นใหญ่นะคะ เราคีเส้นใหญ่ให้แตกออกจากกันนะคะ ค่ะ เราคีเส้นใหญ่ให้แตกออกจากกันนะคะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วดำค่ะ หรือว่าซีอิ๊วหวานก็ได้นะคะ ซีอิ๊วหวานก็ได้จ้า คลุกๆนะคะ ตามใจชอบ ใครชอบเข้มข้นก็ใส่เยอะ ใครชอบเจือจางก็ใส่น้อยค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมตัวกันลวกผักนะคะ ต้มน้ำค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือจะได้กรอบค่ะ มีรสชาติ ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ จะได้ได้ผักที่หวานกรอบแล้วก็เขียวสดนะคะ เวลาเราลวกผักอะไรก็ได้ก็ช่างนะคะ เราใส่เกลือแล้วก็น้ำตาล เอาผักลงเลยค่ะ เอาผักให้สุกมากสุกน้อยตามใจชอบเลยนะคะ อาอิงก็จะเอาพอดีให้กรอบๆค่ะ สดๆเขียวๆค่ะ เหมือนกับเราลวกผักทั่วไปนี่แหละค่ะ ได้แล้วเราก็จะเอาผักขึ้นนะคะ ตักขึ้นค่ะ ตักใส่กระชอนนะคะ บางคนก็อาจจะไปเอาไปนอกน้ำเย็นนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่ต้องนอกน้ำเย็นก็ได้ แค่นี้ก็ได้ผักเขียวๆสดๆกรอบๆแล้วค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ มีเส้นที่เราคลุกซีอิ๊วแล้วก็ไข่สองฟองนะคะ หมูที่เราเตรียมไว้ค่ะ นะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียมสับ แล้วก็ผักค่ะ ที่เราลวกไว้นะคะ ทีนี้เราก็มาลงมือทำเลย ค่ะ เตรียมกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้นะคะ วันนี้หญิงจะใส่น้ำมันหมูนะคะ อืม กระทะร้อนได้ที่ค่ะ เราก็ต่อด้วยไข่เลยนะคะ ไข่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ โอ้ย ลืมไปจ้า กระเทียม กระเทียม ใส่กระเทียมก่อนก็ได้นะคะ ใส่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรจ้า ทันกัน ทันกันอยู่ค่ะ ลืม ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ใส่พร้อมกันได้ ต่อด้วยหมูนะคะ ผัดเข้าหากันเลยค่ะ เห็นไหม เห็นไข่ไหมคะ ไข่เขาจะเป็น เห็นเนื้อไข่ไหมคะ ถ้าเราใส่ไข่ก่อน ไข่เขาจะขึ้นเนื้อขึ้นฟูสวยเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้หมูสุกนะคะ หมูนุ่มเด้งดึงแน่นอนเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ หมักหมูสูตรนี้ค่ะ ใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะ เพราะว่าเราผัดไม่เยอะนะคะ ซอสปรุงรสจ้า ปรุงตามใจชอบนะคะ ซีอิ๊วขาว สามรสค่ะ ซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะ ตามใจชอบเลยเครื่องปรุง ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยปรุงทีหลังอีกก็ได้ เผื่อคนที่ไม่ชอบกินรสจัดค่ะ ผงชูรส ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อด้วยเส้นเลยนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนเส้นเราสุก เรานุ่มนะคะ ค่ะ ค่ะ ชิมรสนะคะ โอเค รสชาติกลมกล่อม อร่อยพอดีจ้า ค่ะ ทีนี้เราก็มาเอาผักคะน้าเราลงลงไปเลยนะคะ อืม ผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ เพราะว่าผักคะน้าเราสุกแล้วนะคะ เตรียมตัวเสิร์ฟกันเลยจ้า ทีนี้อร่อยแล้ว ค่ะ ทำกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ รับรองอร่อยชัวร์ค่ะ ผัดให้ลูกหลานกินในครอบครัวได้นะคะ จะผัดทำขายก็ได้ ค่ะ อันนี้อาหญิงชอบกินนะคะ เพราะว่าต้นหอมผักขึ้นช่าย แล้วก็ผักชีไทยค่ะ ในสวนเรามีมันเป็นยาจ้า ก็เลยชอบใส่นะคะ ตักเสิร์ฟเลยจ้า ทีนี้จ้า เสร็จแล้วค่ะ อร่อยแล้ว อืม ได้จานใหญ่เลยนะคะ วันนี้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อร่อยค่ะ แล้วเราก็มาเติมน้ำตาล พริกป่นมะนาวนะคะ ตามใจชอบเลยจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ